สภาพนั่งร้านเหล็กถูกนำมาไว้กลางกองข้าวในโกดังรับฝากข้าวของบริษัทฟีนิกซ์อากริเทคย่านบางกะดีจังหวัดปทุมธานี โดยด้านบนมีกระสอบข้าววางทับเป็นชั้น เพื่อให้ดูว่าปริมาณข้าวกองนี้ยังอยู่ครบตามจำนวนคือ สองหมื่น กระสอบ ทีมชุดปฏิบัติการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของคสช.พบว่า โกดังข้าวแห่งนี้มีข้าวหายกว่า เก้าหมื่น กระสอบ จากทั้งหมดกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น กระสอบ ผู้ส่งออกและเจ้าของโกดังบางแห่งให้ข้อมูลว่า การกระทำดังกล่าวมีข้อพิรุธชัดเจน และการที่จะเคลื่อนย้ายข้าวออกจากโกดังได้นั้น จะต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชนรู้เห็น
ก็ทำแบบนี้มามันต้องรู้กันทั้งหมด ไม่รู้ทั้งหมดมันทำไม่ได้หรอกฮะโอ้คุณไปทางตั้งนั่งร้านออกเหล็กเหล็กบีมเบิร์มยึดอย่างดีเลย นั่งร้านธรรมดานี่ไม่ได้นะหักนะฮะคุณข้าวทับสามลูกนี่หักนะจำนวนรับเต็มที่ก็ไม่เกินถ้าสามลูกต่อต่อถาดต่อน้ำหนักต่อหนึ่งตารางเมตรไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยโลนั่งร้านรับไม่ได้
สำหรับข้าวที่ถูกยักยอกออกไป จะถูกนำไปขายต่อให้โรงสีในราคาถูก หรือนำไปผสมกับข้าวชนิดอื่นที่มีคุณภาพต่ำกว่า โดยมีตัวแทนทำหน้าที่นำข้าวเก็บในโกดังแทนโรงสีเช่นเดิม ตามหลักเกณฑ์การรับฝากข้าวนั้น ก่อนนำข้าวเข้าฝากในโกดังกลาง จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของโกดังในแต่ละจังหวัด จากคณะกรรมการตรวจสอบ และก่อนรับข้าวสารเข้าโกดัง จะมีหัวหน้าคลังเจ้าหน้าที่บริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือ surveyor ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพข้าวว่าเป็นไปตามที่กำหนดหรือไม่ และเพื่อเป็นการป้องกันการนำข้าวเข้าหรือออกจากโกดัง จะมีผู้ถือกุญแจสามดอก คือบริษัท surveyor หัวหน้าโกดัง ซึ่งเป็นอตกหรืออคส และเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดมอบหมาย ซึ่งหากมีการนำข้าวออกจากโกดัง จะต้องมีผู้เกี่ยวข้องทั้งสามฝ่ายมาเปิดประตูโกดังพร้อมกันและหากมีข้าวหายหรือข้าวเสื่อมคุณภาพ ผู้ถือกุญแจและเจ้าของโกดังจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่า ขณะนี้ตรวจพบข้าวหายในหลายพื้นที่ ซึ่งหากปริมาณเกินร้อยละห้า ก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง
ก็ที่ไหนที่มีความผิดปกติคือข้าวขาดหายไปเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ปกติ ซึ่งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ทางท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงที่ดูแลทีมงานนั้นก็จะมีการแจ้งความ ส่วนในเรื่องของความผิดอะไรต่างๆ มันเป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องดำเนินการต่อไป
หม่อมหลวงปนัดดายังกล่าวด้วยว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบโกดังทั้งหมดเกือบ สองพัน แห่งให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน ก่อนจะสรุปผลต่อคสช.ชุดใหญ่ เพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางบริหารสต็อกข้าวของรัฐที่เหมาะสมต่อไป ลัคนาหมานระเด่น ไทย พี บี เอส รายงาน